มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้พวกเราจะสามารถส่งว่าวตัวใหม่ขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าได้หรือเปล่า วันนี้มีลมแรงและก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับเราก็เลยได้จังหวะที่จะไปชวนน้องวายุเนี่ยมาวิ่งว่าวที่บ้านโคกหนองนาสองคนเนี่ยใจตรงกันเลยนะครับคนหนึ่งกำลังเดินไปชวนส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็กำลังนั่งรถมอไซค์มาชวนเราเหมือนกันว่าวที่พวกเรามีเนี่ยเขาเรียกว่าว่าวสองห้องนะครับเป็นแบบที่มีหางยาวๆติดธนูแล้วก็ติดไฟไว้ที่ตัวว่าวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส่งแสงแล้วก็ส่งเสียงสำหรับว่าวในคืนนี้ที่จะขึ้นไป ส่วนของเพื่อนๆล่ะครับเป็นว่าวชนิดอะไรกันบ้าง ตอนนี้พวกเราสองคนพร้อมแล้วนะครับ วายุเนี่ยจะเป็นคนปล่อยว่าวแต่หลังจากที่ปล่อยเสร็จเนี่ยว่าวก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยตัวเล็กเกินไป ตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนคนนะครับเป็นแฟนเราที่กำลังเดินมาทำก๋วยเตี๋ยวเราก็เลยได้จังหวะพอดีให้เป็นคนส่งว่าวให้ ตอนนี้ว่าวเหมือนจะขึ้นเลย แต่ว่าวก็เอียงหัวกลับสู่พื้นดินนะครับสร้างความเสียดายให้กับน้องวายุมากๆ ถึงตอนนี้ก็ไม่มีคนส่งว่าวแล้วนะครับเพราะว่าแฟนเราเนี่ยต้องไปทำอาหารวันนี้ก็เลยต้องมาพักเบรกแล้วก็ปรึกษากันนะครับว่าจะหาใครมาส่งว่าวให้กับพวกเรา สุดท้ายได้น้องบาสนะครับมาช่วยส่งว่าวให้น้องเนี่ยส่งดีเลยนะครับว่าวเนี่ยก็เหมือนจะขึ้นเราเนี่ยปล่อยเชือกน้อยไปนิดนึงนะครับทำให้ว่าวเนี่ยไปไม่ถึงลมบนแต่จากที่เห็นตัวว่าวที่มันลอยขึ้นไปแล้วก็ความรู้สึกลึกๆของเรานะครับเราเชื่อว่าภารกิจของเราที่จะส่งว่าวตัวนี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยใกล้จะสำเร็จแล้วเหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้นะครับทำให้ว่าวตัวนี้ไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ เพื่อนๆที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยเพราะอะไรว่าวตัวนี้ถึงไม่ขึ้นไปติดลมบนสักที และล่าสุดพวกเราก็วิ่งว่าวจนชนกันล้มนะครับก็เลยต้องพักภารกิจเพื่อไปปฐมพยาบาลสักครู่หนึ่งส่วนน้องวายุเนี่ยก็ยังไม่คิดที่จะยอมแพ้นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าครั้งหน้าพวกเราจะสามารถส่งว่าวตัวนี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าได้หรือเปล่า